ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง เป็นเรื่องของโจโฉและสุมาอี้ ครั้งหนึ่งโจโฉเคยถามสุมาอี้ไปว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมคนเราฝ่าเท้าถึงขาวกว่าใบหน้าและมือเสมอ สุมาอี้ตอบโจโฉกลับไปว่า เรื่องนี้ข้าน้อยไม่ทราบครับ โจโฉจึงได้เฉลยให้สุมาอี้ฟังว่า เพราะมันถูกเก็บไว้อย่างมิดชิด เราซ่อนฝ่าเท้าไว้ตลอดเวลาโดยไม่เคยเปิดเผยเหมือนใบหน้าและฝ่ามือ เหมือนกับสุมาอี้ที่ซ่อนความทะเยอทะยานของตัวเองไว้อย่างเงียบเชียบ ยอมถูกปลดออกจากตำแหน่งทางการทหาร ยอมก้มกราบผู้มีอำนาจอย่างไม่ยึดติดในศักดิ์ศรี ยอมสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ของสตรี ยอมปลีกวิเวกตนเป็นสามัญชนคนธรรมดา และยอมแกล้งป่วยปางตายเพื่อให้ผู้อื่นไว้ใจว่าตัวเองหมดพิษสงแล้ว และเมื่อถึงโอกาส สุมาอี้ที่ดูอ่อนแอก็ลุกขึ้นมารัฐประหารราชวงศ์ของโจโฉที่สร้างและสืบทอดกันมา4รัชสมัยให้พังพินาศภายใน1วัน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เป็นข้อคิดที่สั้นแต่มีความหมายอย่างลึกซึ้ง คือดูคนอย่าดูเพียงใบหน้า ให้ดูที่ฝ่าเท้าของคนคนนั้นด้วย